เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับ ประชาธิปไตยนี่ผมอาจจะยืนยันได้ ในสมัย 50 ปีจะ 50 ปีมาแล้ว ผมเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันที่เราต้องใช้ประชาธิปไตยในการต่อสู้คอมมิวนิสต์ เพราะว่าคอมมิวนิสต์ก็ไปอธิบายให้ประชาชนว่าเขาเป็นประชาธิปไตยเราเป็นเผด็จการ เป็นขี้ข้าอเมริกัน108ผมก็ต้องไปสู้ ในสนามทุกคนทุกแห่ง ว่าเราเป็นประชาธิปไตยเพราะนั้นพอเกษียณออกมา ผมจึงไม่ เข้าไปเกี่ยวข้องในทางการเมืองแต่ว่าเกี่ยวข้องในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยดีขึ้น ที่ เราต้องการในขณะนั้นก็คือว่าทำให้การเลือกตั้งดีขึ้น การเลือกตั้งดีขึ้นก็คือจะต้องมี กรรมการการเลือกตั้งแล้วอันหนึ่งก็ต้องมีการ ไปสังเกตการเลือกตั้งโดยประชาชน อันนี้ผมต้องขอเอ่ยนามอาจารย์พงศักดิ์ ตอนนั้นเป็นคณบดีอยู่ที่รามคำแหงได้ช่วย ให้นักศึกษามาร่วมมือ เราเรียกว่ากลุ่มอาสาประชามติ แล้วก็ตอนที่ผมมีอำนาจ มาก ขอเรียนให้ทราบว่าคนที่จะมาชวนปฏิวัติมีอยู่เสมอเอาเงินมาล่อเอาอะไรมา108แต่ผมไม่เอา เราก็เสนอไปว่าอย่างน้อยก็ทหารสามเหล่าทัพเนี่ยเป็นผู้รับสนองพระบรมราโชโอกาส แล้วก็ ท่านอาจจะ เชิญประธานวุฒิมาด้วยก็ได้ แล้วเรายังเสนอไปว่าอาจจะเสนอผู้ทำหน้าที่นายก ที่พวกสื่อเรียกว่ารัฐบาลเป็ดง่อยเนี่ยมาด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะเป็น วงกว้างขึ้นไป ทีนี้ การที่จะทำให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามารถ ใช้ เขาเรียกว่าอำนาจบริหาร อำนาจบริหารเนี่ยมีอยู่ในรัฐธรรมนูญ นะครับ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า executive power หรือ prerogative power ในหลวงทรงมีอำนาจ เหมือนกับประธานาธิบดี ที่เป็นประมุขของประเทศที่ไม่มีพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็พระมหากษัตริย์เนี่ย เมื่อทรงเป็นประมุขแล้ว ยังมีการประชุมกันที่ UN นะครับ แล้วก็เขามี ที่เรียกว่ามติของ UN เขาเรียกว่า resolution R2P ว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่เป็นประมุขของประเทศ มีทั้งหมดประมาณ10 กว่าประเทศส่วนใหญ่อยู่ในยุโรป จะเห็นว่าการเมืองของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ในยุโรปจะอยู่นิ่ง ไม่ค่อยมีเรื่องวุ่นวายเพราะพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจ ตาม R2P เนี่ย R2P หมายความว่าพระองค์จะต้องปกป้องประชาชนไม่ให้ทำร้ายซึ่งกันและกันไม่ก่อการจลาจล นะครับเพราะฉะนั้น พระองค์ ตามที่เราเข้าใจ สามารถที่จะใช้พระราชอำนาจนี้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ในระบบของเรา ส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่า จะต้องไม่มีรัฐบาลแล้ว มีสุญญากาศแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้ผู้รู้นะครับผมก็รู้น้อย ก็ถามผู้ที่เขามีความรู้ เขาบอกว่า ถึงอย่างไรก็สามารถใช้ พระราชอำนาจได้ตามมาตรา 309 ในรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้นะครับถ้าใครต้องการก็ไปเปิดดูได้ คนแก่เนี่ย ก็ได้แต่ความคิดเราไม่มีอำนาจ เราจะไปเอาอำนาจอะไรนะครับแต่เราก็หวังว่า คงไปจุดประกายก็ไม่หวังหรอกว่ากองทัพจะมาทำ เปี้ยตามตัวอักษรที่เราว่าเนี่ยแต่เพียงจุดประกายแล้วก็เขาก็จะดำเนินการต่อไป ทีนี้ถ้าสมมติว่าทหารไม่ทำอะไรเลย อย่างที่พูดเนี่ยว่าทหารเป็นที่พึ่งประชาชนแล้วก็ last resort แล้วจะมาคอยแต่รับคำสั่งของรัฐบาลเป็ดง่อย ก็เป็นเรื่องของ สังคม ผมก็ทิ้งแล้วผมจะไปกับภรรยาไปเมืองนอก อาจารย์ชัยวัฒน์ก็จะทำไงก็ทำไป
ท่าน พลเอกสายหยุดเกิดผล ท่านเดี๋ยวจะขยายตอบคำถามเมื่อกี้เพื่อความชัดเจนท่านพลเอกสายหยุดเกิดผลเนี่ยท่านวางแนวทางรัฐบุคคล ในระดับชี้นำความคิด ในฐานะที่มีประสบการณ์แล้วก็ประมวลอดีตได้ยาวนานกว่า แล้วก็ท่านก็บอกว่าวันนี้เนี่ยท่านก็ทำหน้าที่เอาแนวทางของท่านยื่นต่อผู้นำเหล่าทัพอย่างเป็นทางการ ถ้าผู้นำเหล่าทัพพิจารณา ไม่เห็นด้วยตามที่ท่านสามเนี่ยก็แปลว่าภารกิจของรัฐบุคคลในการที่นำความคิดในขั้นตอนนี้ก็น่าจะหมดภารกิจ
เราได้เลย
ท่านถึงบอกว่าอยากจะให้ผมฐานะแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินช่วยกรุณารับภารกิจไปเคลื่อนไหวต่อกับมวลชนได้หรือไม่
ครับ
ท่านวางของท่านอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าการกระทำ ที่ความจริงพระองค์มี อำนาจ และหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ อย่าง R2P อย่างที่ว่าให้ฟังเนี่ยพวกเราก็ยังไม่รู้ มันเป็น convention ของ UN ที่พระมหากษัตริย์ ไปลงพระนามในฐานะที่เป็นประมุขของประเทศนี่ ปกป้อง ประชาชนของพระองค์ได้ ผู้รู้ผมก็บอกผมวันนี้เดี๋ยวนี้ บอกว่าที่จริงพระองค์ ออกได้ ประธานาธิบดีที่เขามีประมุขเป็นประธานาธิบดีเขาออก President Decree ก็เหมือนพระราชกฤษฎีกา ออกได้เลย ของพระองค์ก็ออกได้ ได้ใช้ 309 อย่างที่ว่าเนี่ย ให้อภัยโทษ นักโทษประหารชีวิตเอาอำนาจที่ไหนมา ถามดูสิ ก็ใช้309นี่แหละ แล้วก็ถ้าจะทำให้บ้านเมืองเรียบร้อยทำไม่ได้ มันก็แปลก แต่เสนอแนวความคิด หากทหารและประชาชน ส่วนใหญ่เห็นด้วย ก็เชื่อว่าแนวความคิดนี้จะมีผลในทางปฏิบัติ เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชน และถึงจุดสุดท้ายแล้ว หมายความว่า ทหาร จะต้องเป็นผู้ริเริ่มครับ ไม่ใช่เป็นผู้คอยรับคำสั่งจากรัฐบาล ที่สื่อมวลชนว่าเป็ดง่อย เพราะรัฐบาล เป็ดง่อยเขาคิดแต่จะอยู่ให้ถึงที่สุด ประเทศชาติจะเป็นอย่างไร เขาไม่ห่วง อย่างที่ ผมดูท่าทีนะ อาจจะผิดก็ได้นะ เขาห่วงแต่ บางที <laughs> แต่ปากเขาว่าห่วง จึงขอให้สังคมนะครับ ส่วนใหญ่ ในที่นี้เป็นส่วนน้อย แต่ว่าเป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่นะครับ ที่ยังห่วงใยประเทศชาติ ได้รับไป เรียกร้องต่อไป หากมีอะไรที่สงสัย ว่าผิดกฎหมาย ผิดรัฐธรรมนูญ ทำไม่ได้ กรุณาติดต่อสอบถาม ทางคณะรัฐบุคคลยินดี ให้ คำตอบ และร่วมมือ กับสังคม ด้วยความเต็มใจและพร้อมอยู่เสมอ นะครับ ตอนนี้เราก็ พึ่งสังคมแล้ว ถ้าทหาร แต่เราเชื่อว่าทหารก็คงจะเอาไปคิด แต่เราก็อย่าเพิ่งไปพูดว่าเขาไม่รับหรือรับอะไร นะครับ ก็ให้เวลาเขาไปคิด แต่ถ้าเขา ยังไง ก็ขอผมก็คงจะไม่ติดตามแล้วเพราะไม่อยู่ ก็จะฝากสังคมค่อยติดตามกองทัพเอาเองก็แล้วกัน แต่ทีนี้ถ้าเขาไม่ทำ ก็สังคมก็หาทางอื่นให้เขาหน่อยก็แล้วกัน ผมคงทำได้แค่นี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับถ้าไม่มีอะไรก็
ขอบคุณท่านพลเอกสายหยุด